ใครใช้ก็ติดใจ เพราะแสงสว่างเข้มสูงถึง สองพันสี่ร้อย ลูเมนครับผม นี่คือไฟถนนโซลาร์เซลล์แบรนด์ดังเลยโมดิโซล่านะครับ เป็นไฟถนนขนาด สองร้อยสี่สิบ วัตต์ แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ให้ แอล อี ดี มาเยอะมาก สี่ร้อยสี่สิบแปด ดวงนะครับผม ในกล่องมีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลย ขาเหล็ก รีโมท ชุดน็อตฝาประกบต่างๆ ให้ครบไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ขั้นตอนตรงนี้คือการติดตั้งขาเหล็กเข้ากับตัวโคม หมุนน็อตสี่ตัวให้แน่น มีตัวหกเหลี่ยมหมุนแบบนี้ให้พร้อมในกล่องเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนสำคัญนะ คุณพี่กดปุ่มสีเขียวตรงนี้ครั้งแรกครั้งเดียวเพื่อเปิดระบบออโต้นะครับนำไปขึ้นเสาความสูงประมาณ สี่ เมตรถึง ห้า เมตรนะครับผม นี่คือความสูงที่ได้นะครับ เสาเหล็กกลม เสาเหล็กกองลำไม้ไผ่ลำยูคาติดตั้งได้เลยนะครับ หกโมงเย็นเปิดเอง หกโมงเช้าดับแสงเอง เป็นรุ่นสว่างค้างไม่ใช่เซ็นเซอร์นะครับผม สามารถคุมพื้นที่ได้มากถึง สองร้อย ตารางเมตรเลย บ้านไหนต้องการแสงสว่างสีขาวเข้มๆกว้างๆแบบนี้ เกรดการใช้งาน สามถึงห้า ปี รับประกันให้นาน หนึ่ง ปีเต็ม มีปัญหาจากการใช้งานเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าไม่ถึงเช้า ส่งมาเคลมเอาตัวใหม่ไปเลยนะครับผม สว่างปลอดภัยสว่างค้างทั้งคืน ค่าไฟไม่ต้องจ่าย ฝนตกไฟดับก็ไม่ต้องกลัวนะครับผม สินค้าอยู่ที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือครับ มีโปรด้วยนะ